การเตรียมฐานข้อมูลในระบบเงินเดือนนะคะ หัวข้อนี้จะเป็นการแก้ไขรายชื่อบริษัทนะคะ เข้าไปที่เงินเดือนแล้วก็คลิกที่ฐานข้อมูลนะคะ แล้วก็กดที่เพิ่มและแก้ไขรายชื่อบริษัทค่ะ กดเพิ่มกดแก้ไขค่ะ แก้ไขนะคะ ชื่อบริษัทเป็น บริษัทดีและเก่งจำกัดค่ะ ที่อยู่นะคะ เป็น อ๋อ ที่อยู่ไม่ ไม่ต้องเปลี่ยนแล้วค่ะ จากนั้นภาษาสองนะคะ ให้เราลบออกค่ะ Flex นะคะ เปลี่ยนเป็น ศูนย์ ขีด สองเจ็ดสามสอง ขีด หนึ่งแปดศูนย์ศูนย์ ค่ะ รหัสไปรษณีย์นะคะ หนึ่งศูนย์สองสี่ศูนย์ ค่ะ ประเทศนะคะ ที เอช จากนั้นเปลี่ยนวันที่เริ่มใช้ระบบนะคะ เป็น ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง สองห้าห้าแปด เลขประจำตัวผู้เสียภาษี หนึ่งศูนย์ ขีด ศูนย์ศูนย์ห้าห้า ศูนย์แปดแปด ขีดหนึ่ง ชื่อผู้ประกอบการบริษัทดีและเก่งจำกัด เสร็จแล้วกดเซฟได้เลยค่ะ